สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบิร์ดพุทธิพัฒน์นะครับ กับช่อง Money Talk Money Game นะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ Indicator Fund Flow อะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ว่ามัน setting ยังไงและมันใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาที่ Trading View นะครับนะฮะซึ่งจากตอนที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าผมใช้ indicator อะไรบ้างถูกไหมครับ ซึ่ง indicator ต่างๆเนี่ยอ่ามันสามารถที่จะหาได้ใน indicator ที่เป็นสำเร็จรูปของ Trading View อยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันมีอยู่อันนึงเป็น Fund Flow ที่ที่เป็นกระแสเงินไหลเข้าออกนะครับ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีใน indicator สำเร็จรูปของ Trading View เราจะต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดมาต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวย้ำอีกช้อนก่อน ตรงนี้ลืม ใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับแท็บเล็ตมือถือไม่ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์เราก็เข้ามาใน เว็บ Trading View นะครับ ไปที่ชาร์ตนะครับ พอมาที่ชาร์ตปุ๊บก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะ ทีนี้ให้เรากดด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องเขียนว่า Py Editor นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีสคริปต์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับให้เราทำการลบออกทั้งหมดนะครับก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ ทีนี้ผมได้ทำการคัดลอกสคริปต์ของผมไปแล้ว ที่มีการเขียนไว้แล้วนะครับ เขียนโปรแกรมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตัวสคริปต์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ add ไว้ให้ในคอมเมนต์ของของของคลิปนี้นะครับ แล้วก็เราไปสามารถที่จะคัดลอกนะครับ คัดลอกทุกตัวอักษรเลยนะครับ แล้วเอามาลงตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นสคริปต์เนี่ยนะครับ ตรง Py Editor เนี่ยนะครับ พอมาถึงปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเราคัดลอกไปแล้วใช่ไหมฮะ เราก็คลิกขวาปุ๊บนะครับ เราก็วางปุ๊บเลยนะฮะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ <coughs> พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เรากดบันทึกนะครับนะฮะโอเคกดบันทึกนะครับช้านิดหนึ่งอ่ะพอกดบันทึกปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราอ่าใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อของ indicator อันนี้นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับนะครับ Fund Flow นะครับ เราก็ใส่ไปเลยว่า Fund Flow เลยนะครับ อันนี้คือในสคริปต์ผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมจะขอเติมคำว่า my ลงไปแล้วกันนะครับ my fund flow แล้วกันเนาะโอเค ให้เรากดบันทึกตรงนี้นะครับ นะพอกดบันทึกเสร็จปุ๊บเนี่ย <coughs> เราไปที่ indicator ตรงนี้เนาะ โอเค พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นช่องเอ่อ สคริปต์ของฉันตรงนี้นะครับ เออแต่ทีเนี้ยอันนี้มันไม่มา ตัวตะกี้ที่ผมคัดลอกไว้เนาะมันไม่มานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ เออ ถูกบันทึกแล้วนะครับ แต่มันไม่มา ก็ถ้าเกิดบันทึกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกอยู่เนี่ยนะครับ อ่า ที่ผมเคยบันทึกไว้นะครับ มันก็จะมีชื่อนะครับ เราให้เรากด ดอกอ่า รายการโปรดไว้ดอกจันไว้นะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ นะฮะ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มีหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างหนึ่งแบบนี้นะ โอเค ทีนี้พอหลังจากที่ set up เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาแนะนำ คร่าวๆนะครับ ในส่วนของเอ่อ วิธีการใช้แล้วกันเนาะวิธีการใช้ นะครับ ว่า เราใช้ indicator ตัวนี้ยังไงนะครับ Money Fund Flow นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ เป็นจุดเข้าจุดออกได้ด้วยนะครับอ่ะอย่าง นี้นะครับตัวตัวอย่างหุ้นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นการแนะนำหรือเชียร์หุ้นนะครับอ่าปริ้นนะครับ อ่าอย่าง Fund Flow ตัวนี้นะครับ จะที่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแท่งสีแดงๆเนี่ยเนาะคือเงินเงินไหลออกนะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยเป็นเงินไหลเข้านะครับ ทีนี้วิธีการดูของผมนะครับ เช่นสมมุติว่าถ้าช่วงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่า อ่ามี มีการลดตัวของราคานะครับ มีการย่อตัวของราคาลงนะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะมีเงินไหลออกประกอบเห็นไหมครับตั้งแต่แท่งนี้ถูกไหมครับตั้งแต่แท่งนี้มีเงินไหลออกละนะครับ ไหลออกเรื่อยๆนะครับ ทีนี้วิธีการเข้าของผมเนี่ย ผมจะโฟกัสตั้งแต่ แท่งเทียนที่มีเงินไหลเข้าไหลออกน้อยลง นึกออกไหมฮะ ไหลออกน้อยลงผมก็จะเริ่มโฟกัสละ นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับว่าแท่งตัวนี้เนี่ยมันเกิดเกิดอ่า mark ขึ้นมาเป็นจุดจุดขายออกนะครับเรียกจุด cut loss นะครับ เป็นเงินไหลออกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงว่า กราฟที่มัน กราฟของ Fund Flow ตัวนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็น อาร์ เอส ไอ ได้ด้วย แต่ตรงนี้ผมจะไม่แนะนำก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ในขอต่อต่อไปว่าดูยังไงนะครับ อันนี้ผมเอาเบื้องต้นก่อนนะครับว่า ผมจะโฟกัสตรงจุดของที่เป็นเงินไหลเข้า และเงินไหลออกก่อน อันนี้เงินไหลออกเริ่มบางลงผมจะเริ่มโฟกัสละ เมื่อไหร่ที่มันมีแท่งเงินไหลเข้าแท่งแรก ตรงนี้ครับคือจุดจุดเข้าซื้อนะครับ ซึ่งจุดเข้าซื้อเนี่ยแท่งแรกเนี่ย เห็นไหมครับว่ายังไม่ยัง ถ้าในถ้าในเอ่อ indicator ของ Super สิบเนี่ย เขายังไม่ขึ้นจุดเข้าซื้อเลยถูกไหมครับ แต่ว่าใน Fund Flow เนี่ยเขาวัดแล้วครับว่ามีปริมาณเงินไหลเข้าแล้วตาแท่งนี้นะครับ ถ้าเราอยากที่จะต้นเทรนก่อนเข้าต้นก่อนนะครับ โดยที่ไม่รอสัญญาณของ Super สิบเนี่ย เราก็สามารถเข้าที่แท่งนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าผิด ผิดหมายถึงว่าไม่ เงินไหลเข้าแล้วไม่ต่อเนื่อง แท่งต่อไปเป็นเงินไหลออกเราก็ stop ได้นะครับ มันก็จะไม่ไม่ช้าเกินไปนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้าตัวนี้แล้วถูกเนี่ย เราก็จะมี gap ของราคาเนี่ยซึ่งค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ ว่ามันจะขึ้นไปเนี่ยเราตรงนี้เราทำกำไรแล้ว นะครับ พอเงินไหลเข้าเยอะขึ้นมาแท่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นจุดเข้าซื้อแล้ว นะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราใช้ Fund Flow แล้วเรากล้าที่จะตัดสินใจว่าเข้าซื้อจุดนี้เนี่ย เราไปก่อนที่เขาจะขึ้นสัญญาณเนี่ยประมาณสองแท่งเลย นะครับ ก็จะได้เปรียบเยอะนะครับ แต่มันก็จะมีอยู่เหมือนกันเช่นอ่าเห็นไหมครับว่า เงินไหลเข้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาจนถึงแท่งนี้มีสัญญาณเงินไหลออกเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเป็นแท่งแดงๆเนี่ยนะครับ มันมันไม่ได้แบบแท่งเขียวบางๆนะครับ มันกลายเป็นแท่งแดงเลย ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในจุดตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ย cut ออกก่อนเลย cut loss ออกก่อนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมันยังไม่ยังไม่มันยังไม่ลงมาจนถึงจุดที่เขาให้ cut loss ของ Super Trend เนาะแต่บางคนเอาจุดนี้ขายก่อนเลยเพื่อที่จะล็อกกำไร นะครับ ถามว่าตรงนี้ถ้าเป็นผมนะ ใช้ได้นะครับในการขายออกล็อกกำไร แต่ว่าถ้าไม่ชัวร์เนี่ยหรือผิดทางกลัวว่ามันจะลงจริงไหมดูในแท่งต่อไปด้วย ให้แบ่งไม้ขายก็ได้นะครับ เช่นสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เรากำไรไว้ถ้าเผื่อผิดทางเนี่ย เราก็ยังมีครึ่งหนึ่งที่นี่เห็นไหมครับ ว่ามันยังขึ้นไปอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คือถ้าเกิดบางเนี่ยมันมันมีลักษณะอย่างนี้นะครับ พอแท่งเขียวหนาหน่อยถูกไหมครับ พอแท่งต่อไปบางเนี่ยเราก็กลัวแล้วว่าแท่งต่อไปเข้าบางเนี่ยอาจจะเริ่มไหลออก เหมือนแท่งตรงนี้ที่ที่เงินไหลออกบางแล้วกลายเป็นเงินไหลเข้าถูกไหมครับ ตรงนี้เราก็อุปมาอุปไมยได้ว่า พอเงินไหลเข้าบางแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแท่งต่อไปจะเป็นเงินไหลออกได้ แต่มันไม่เสมอไปนะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งต่อไปเงินยังไหลเข้าหนาเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ ถามว่าทำไมจนจุดจุดนี้เนี่ย เราสามารถแบ่งไม้ขายได้ไงครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ถ้าสมมุติเราแบ่งไม้ขายปุ๊บเนี่ยแล้วถ้ามันผิดทางคือแท่งต่อไปเนี่ย ไม่เกิดเงินไหลออกเป็นเงินไหลเข้าเข้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังมี หุ้นที่อยู่ในมือได้ นะครับ ให้ทำกำไรต่อไปได้ให้ run trend run profit ต่อไปได้ถูกไหมครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ มันเป็น gap ของราคาเลยนะฮะอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของ indicator fund flow นะครับ ซึ่งผมมองว่า เป็นจุดเข้าจุดออกที่พอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ตรงเรื่องของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแจ้งอีกทีหนึ่งในวันถัดไปนะครับ ว่าการตีตีกรอบของ อาร์ เอส ไอ ที่มันเกี่ยวกับ Fund Flow เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันคือจุดเหมือนกับเป็นอ่าเป็นจุดวัดว่ามันเป็น overbought หรือ oversell oversold นะครับ ก็คืออย่างที่รู้ๆกันนะครับนะเดี๋ยวเสริมให้เลยก็ได้ จุด overbought เนี่ยถ้าเกิดขึ้นไปถึงจุด overbought เนี่ยคือ จะไม่ค่อยดีละ คือหมายถึงว่ามันเป็นจุดที่มีการซื้อขายเยอะเกินไปแล้วนะครับ ก็มันจะมีการย่อตัวของราคา คือง่ายๆเหมือนเจ้าปล่อยของแล้วอะครับนึกออกไหมครับเจ้าปล่อยของเพื่อทำกำไรนะทีนี้พอพอเจ้าปล่อยของเพื่อทำกำไร หรือรายใหญ่ปล่อยของเพื่อทำกำไร ราคาหุ้นก็จะลงนะครับนะฮะเพราะว่ามีมียอด volume ในการเอ่อ offer เยอะนะครับ ก็จะลง พอลงมาจนถึงจุดที่มัน oversold เนี่ยนะครับ ก็คือ ปริมาณการขายเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะมีการเด้งกลับขึ้นไป เด้งของราคากลับขึ้นไป ซึ่งในจุดเนี้ย ผมสั่งให้สังเกตง่าย ๆนะครับ ก็คือเป็นจุดที่รายย่อยเนี่ย ซื้อตรงจุดข้างบนแหละ แล้วพอราคามันหล่นลงมาเนี่ย ตรงจุดเนี้ยเขาเรียกว่ารายย่อยคืนหุ้นให้กับรายใหญ่หรือเจ้ามือนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่เจ้ามือหรือรายย่อยรายใหญ่เนี่ยจะรับหุ้นกลับมาจากรายย่อยนะครับ แล้วก็ลากราคากลับขึ้นไปใหม่ ก็จะเป็นวัฏจักรประมาณนี้เนาะเราก็ให้สังเกตประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปนะครับ จะมาว่ากันด้วยเรื่องอะไร คอยติดตามนะครับ ส่วนใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอทำสคริปต์หรือว่าสคริปต์เนี่ยไม่ได้ก็ติดต่อผมมาหลังไมค์ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะแท็กตัว line ID ไว้นะครับ เพื่อที่จะส่งไอตัวสคริปต์ตัวนี้ไปทาง line ID ก็ได้ถ้า ถ้าถ้าถ้ามีปัญหานะครับ ทาง ไลน์ แชทนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จากกันตรงนี้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอก็คอยติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ